ของเหลวอัดตัว compressed liquid ครับ ก็คือถ้าเราดู ที วี diagram นะครับ เราก็จะดูบริเวณที่เป็นของเหลวอัดตัวนะครับ ก็คือบริเวณที่อยู่ด้านซ้ายนะครับของของเส้นของเหลวอิ่มตัวนะครับ ก็คือบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ บริเวณนี้ทั้งหมด เป็นของเหลวอัดตัวนะครับ บริเวณนี้นะครับ ถ้าเราดูเส้นของการเปลี่ยนสถานะ บริเวณที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับอุณหภูมิอิ่มตัวนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ นี่คืออุณหภูมิอิ่มตัว T saturate เราจะเห็นว่าถ้าเราลากนะครับ อุณหภูมิเส้นอุณหภูมิเนี่ยไปตัดกับเส้นของการเปลี่ยนสถานะนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อุณหภูมิตรงนี้มันก็จะต้องอุณหภูมิน้อยกว่า T saturate นะครับ และถ้าเป็นปริมาตรจำเพาะ ตรงนี้เป็น วี เอฟ ตรงนี้เป็น วี จี นะครับ ปริมาตรจำเพาะก็จะน้อยกว่า วี เอฟ นะครับ ปริมาตรจำเพาะจะน้อยกว่า วี เอฟ ฉะนั้นคุณสมบัติตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับ เช่น พลังงานภายในก็จะน้อยกว่า ยู เอฟ Enthalpy จะน้อยกว่า เอช เอฟ Entropy ก็จะน้อยกว่า เอส เอฟ นะครับ แต่ถ้าเรามาดู พี วี diagram ของการเปลี่ยนสถานะเส้นนะครับก็จะลงมาแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ความดันภายความดันความดันอิ่มตัวนะครับตรงนี้ ถ้าเราลากไปตัดกับ บริเวณที่เป็น ของเหลวอัดตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความดันก็จะต้อง มากกว่า ความดันอิ่มตัวนะครับในสถานะที่เป็น ของเหลวอัดตัวนะครับ เป็น compressed liquid ทีนี้มีตัวอย่าง โจทย์บอกว่าจงหาค่าพลังงานภายในนะครับ พลังงานภายในจำเพาะ ลองดูโจทย์ข้อนี้นะครับ จงหาค่าพลังงานภายในจำเพาะนะครับ ของน้ำที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศานะครับ T เท่ากับ แปดสิบ องศา แล้วก็ความดันเท่ากับ ห้า เมกะปาสคาล โดยใช้ข้อมูลจากตารางของเหลวอัดตัวนะครับ ซึ่งก็คือตาราง ตาราง เอ เจ็ด นะครับ แล้วก็ข้อ B นะครับ ให้ใช้ข้อมูลจากตารางน้ำอิ่มตัวที่อุณหภูมิเดียวกันก็คือใช้ ค่า ยู เอฟ ที่อุณหภูมิ แปดสิบ นะครับ ลองดูข้อ A นะครับ อันนี้ใช้ตาราง ตาราง เอ เจ็ด นะครับ เอ เจ็ด ที่ แปดสิบ องศาเซลเซียส และความดันเท่ากับ ห้า เมกะปาสคาลนะครับ เราไปดูตาราง เอ เจ็ด นะครับ อันนี้เป็นตาราง เอ เจ็ด ก็จะคล้ายๆกับตาราง เอ หก นะครับ ก็คือจะต้องดูที่ที่ความดันนะครับ ตรงนี้นะครับ ห้า เมกะปาสคาล สิบ นะครับ สิบห้า จนกระทั่งถึง ห้าสิบ เมกะปาสคาลนะครับ และตรงนี้จะเป็นอุณหภูมินะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้คุณสมบัติสองตัวนะครับ เราถึงจะหาค่าได้ เราอาจจะต้องรู้อุณหภูมิกับความดัน หรือต้องการรู้ต้องรู้ความดันกับปริมาตรจำเพาะ พลังงานภายในจำเพาะนะครับ หรือ เอนทาลปีจำเพาะนะครับ โจทย์บอกว่าอุณหภูมิ แปดสิบ ตรงนี้นะครับ ก็ลากไป ได้ เอนทาลปี ได้พลังงานภายในจำเพาะนะครับ ข้อนี้โจทย์ต้องการให้เราหาพลังงานภายในจำเพาะ ก็คือ สามร้อยสามสิบสามจุดแปดสอง นะครับ ได้ U เท่ากับ สามร้อยสามสิบสามจุดแปดสอง กิโลจูลต่อกิโลกรัม ต่อไปข้อ B นะครับ โจทย์บอกว่าให้เราใช้ตารางน้ำอิ่มตัวที่อุณหภูมิเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตารางตาราง เอ สี่ นะครับ เรารู้อุณหภูมิ ตาราง เอ สี่ ที่ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ เราใช้ ยู เอฟ นะครับ เป็นของเหลวอิ่มตัวดูตาราง เอ สี่ ที่ แปดสิบ ที่ แปดสิบ ก็คือตรงนี้นะครับ แปดสิบ นะครับ ใช้ ยู เอฟ นะครับ ก็คือ สามร้อยสามสิบสี่จุดเก้าเจ็ด ตรงนี้นะครับ สามร้อยสามสิบสี่จุดเก้าเจ็ด กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ เสร็จแล้วเราหาค่าความผิดพลาดนะครับ ว่าเราจะใช้ตาราง เอ เจ็ด นะครับ กับตาราง เอ สี่ นะครับ จะมีความผิดพลาดต่างกันเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาด ก็คือ สามร้อยสามสิบสี่จุดเก้าเจ็ด ลบ สามร้อยสามสิบสามจุดแปดสอง นะครับ หารด้วย สามร้อยสามสิบสามจุดแปดสอง นะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย เดี๋ยวตรงนี้ต้องขยับนิดนึงนะครับ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้ ถ้าเป็นของเหลวอัดตัวเราอาจจะใช้ตาราง เอ สี่ ได้นะครับ ดูที่อุณหภูมิ นะครับ ซึ่งค่าความผิดพลาดไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างในกรณีที่ ความดัน ไม่ถึง ห้า เมกะปาสคาลนะครับ เพราะตารางตาราง A เอ เจ็ด ซึ่งเป็นตาราง compressed liquid เนี่ยนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ ห้า เมกะปาสคาลขึ้นไปนะครับ